กันยากูถ่ายอยู่เนี่ย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว ฝาก channel อะ
สองเดี๋ยวนะหนึ่ง
พูดดังๆพูดดังๆเลยนะ
ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้ผมป้านสังครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมเศรษฐีครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอฝาก channel ป้านสัง CH PANSUNG พิมพ์ใหญ่แล้วก็เว้นวรรค CH ครับผมครับ
หายใจบ้าง โอเคครับอ่ะหญิงฝาก channel มาไปแล้ว
Channel
โดนแบนไปแล้ว
ชื่อ ying_game TV นะคะฝากกดติดตาม
channel เบเกอร์เกมเมอร์ค่ะ
เออนั่นแหละฝากกดติดตาม channel หญิงมีไอขีดข้างล่างอ่ะ แล้วก็เกมทีวี
Underscore
เออ underscore หญิง underscore แล้วก็เกมที่เหลือทีวีก่อน
แล้วค่ะ ไอ้เหี้ยฝาก channel ไม่ฝากเหรอเอาไม่ฝากโอเค
channel หญิง underscore เกมทีวีแค่นั้นแหละ
อ้าวเหี้ย
วันนี้ครับเราก็อยู่ใน ครับซึ่งวันนี้ครับเราจะมาเล่นเกมกับ
กลับไป
วันนี้ครับเดี๋ยวกูสายเสียตัวนะ เกมเศรษฐีซึ่งเราจะเล่นกันทั้งหมด4 คนนะครับ
โอ้ย เราโดนยึดแล้ว
เรายังมีใครถึงสี่แล้วอ่ะ
ใครโดนยึดโทรศัพท์
โอเคครับเราก็จะเริ่มเล่นที่10 ล้านกันเลยครับแล้วแมปที่เราจะเลือกครับเป็นแบบ
คนนี้เหรอ
เป็น
ใช่เหรอ ไม่จริงอ่ะ
จะเป็นแบบหัดเทพนะครับซึ่งเราจะมาสร้างห้องแล้วก็ชวนเพื่อน
ห้าวิชาเลยเหรอ เรายังไม่ถึงเลยอ่ะ เออยังไม่ถึงเลยอ่ะ สามเหมือนกัน
เขาตกสาม
สามเหมือนกันไอ้นี่สอง
โอเคครับเราจะเริ่มเชิญเพื่อนกันเลยครับ
อ่ะเชิญเชิญเชิญ
กูยังไม่เล่นเว้ยกูไม่เล่นเชิญด้วยเชิญด้วย
เอ้ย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 
เชิญกูด้วยค่ะสาม
ใครเล่นบ้างเดี๋ยว
หญิงเล่นไหม
กูไม่เล่นกูไม่เล่น
ชวนแล้วนี่ไง
เจอมุกไม่เจอมุกอ่ะ
วันนี้ใช้ตัวอะไร
มาเลยมาเลย
เสียงโคตรดังอ่ะ
วันนี้เราใช้ตัวอะไรวะ
โอเคครับวันนี้ตัวที่ผมจะใช้เล่นครับคือ
เฮ้ยเสียงโคตรดังอ่ะ
วันนี้ใช้ตัวคาทิพูดสาวคาทิน่าที่ถูก
เสียงคนตีกันอ่ะ
ผมจะใช้ครับตัวดาร์กสาวตัวดาร์กผู้สาวคาทิน่าครับ
ระเบิด channel อ่ะเขาบ้านบอกดีว่าอยู่โรงเรียนอะไร
ตรงไหนอ่ะ
อยู่โรงเรียน
มาเป็นติ่มซำเลยทีเดียว
โรงเรียนปั้นสัง Channel ครับ
มาแล้ว
โรงเรียนจาก
จาก channel
เราพูดไปดิ อยู่โรงเรียนปั้นสังครับ โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนดังมาตรฐาน
อะไร เออฝากโรงเรียนหน่อย
ฝากโรงเรียน
ว่าไม่ต้องมา
เอาเออทุกคนไม่ต้องมาโรงเรียนนี้นะเข้าใจนะ
เชี่ย เสียงมันตีกันอ่ะ หญิงฝากโรงเรียนหน่อยโรงเรียนหญิงอะ
โรงเรียนหญิงเกมทีวีค่ะ
ชวนเขาหน่อย
ชวนเขาหน่อย ออกใหม่ออกใหม่
อ้าวเหี้ยแล้วทำไมกูเป็นหัวห้องเฉยเลย ชวนแล้วไอ้มุก
ตอนนี้ครับคุณ
ทำไมออกกันหมดเลย
ชื่อเบเกอร์เกมเมอร์ครับชื่อจริงนะครับชื่อว่า
เดี๋ยวแล้วชวนใครมั่ง แล้วก็ชวนแตงกวา
เฮ้ยเดี๋ยวมันไปปวดเฟสเรา
โอเคครับตอนนี้ครับเราแข่งอยู่กับคุณมุก
ยินดีต้อนรับค่ะ
คุณโอมแล้วก็คุณแบงค์
คุณมุกที่เก่งที่สุดหรือเป็นเทพนี่เอง
มุกที่กากที่สุด
เดี๋ยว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 คอยดู
เดี๋ยวเราไปเจอกันใน part 2ครับสำหรับการเริ่มเกม
เดี๋ยวนี่ part แรกเหรอ นี่คือ part แรก
ตานั่งขอเล่นด้วย
เริ่มเกม กันใครจะได้เล่นก่อน
เน็ตกากเหรอ
อะไรอ่ะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
สี่อีกแล้วสอง
กลับมากับการเล่นเกมเศรษฐีครับ
เดี๋ยวเพิ่งถ่ายไปไม่กี่
Double 8
กากากามันไม่
โอ้
เดี๋ยวแพ้
ตาฉันแล้ว
นี่นะครับ
บอกด้วย
เหี้ย เกี่ยวลงนี่ดิ
คลิปนี้ขอ
หกเหรอ เอ้ย
6ดวง
เคลียร์อย่าเพิ่ง
Double 6
ผู้สาวคาทีน่า
ตอนนี้เราอยู่กับสมาคมคนมีปีกครับผม เย้เฮ้ยเดี๋ยวกูไม่มีปีก
ใครใช้โจนออาร์ควะ โจนออาร์คใครวะโจนออาร์ค
ไอ้นี่อ่ะ
นี่ จอนเอาว่ามีปีกเหรอวะ
ส่องแป๊บส่องก่อน
7
และไอ้มุกใช้ตัวอะไร
ใช้ไอ้
คาทีน่า
มีอุปกรณ์เขียนแบบด้วย
น้ำไม่ใช่เหรอ
มี sniper ด้วย
เย
คน้แรกครับคือคุณโอมใช้จนอัพมึง
นี่ แล้วที่เวลาเทียบกับกูเว้ยไอ้ปันแม่งคนละเอียดส่วนกูเล่น ไม่ดูจี้ใครเลย นี่หยุดอีกหยุดอีก
มีม้วนคำประกาศ
Double 10สร้างแลนด์มาร์คได้ยึดพื้นที่แล้วสร้างแลนด์มาร์ค5
ไม่ได้
ไม่ให้เหลือไม่ให้เหลือ
ไอ้มุก
เบิร์ดค่ะคุณเชิด
เป็นไงสีน้ำเงินเขาเก่ง
เช็ค เซตอุปกรณ์อเนกประสงค์ครับ
เจ้าแม่เกมเศรษฐี
แล้วก็
เข้าบ้านตาแกแล้วตั้งแต่เมื่อไหร่
แล้วก็เล็บอินซีครับกับแบงค์การ์ด
7
แต่มันยังไม่ถึง
โจนอฟาร์อ๋อตาเรา
ตาฉันแล้ว
ส่วนคนที่กากที่สุดนะคะในเกมนี้ครับ คือ
10
เดี๋ยวมึงได้แพ้กูตลอดนะข้าวปั้น
เลือกคาถาที่จะใช้
จำได้
คนที่เก่งที่สุด
คือปั้นเองครับ
นี่คือคนนี้ค่ะช่วยเราจำได้ว่าแกแพ้เราตลอด ไม่กี่ครั้งเว้ยเราชนะเยอะกว่า อาจารย์รัชตะเดินออกมา
3
ร้องคำว่า
เว้ย เฮ้ย จะแบบดู
อ้าววันนี้เราก็มาเล่นเกมกันหัวสนุกมากเลยครับ
เฮ้ยขวดน้ำกูมึงวางเดี๋ยวนี้
ตอนนี้ก็2 ล้าน
ขอพลังมาเวลจงสถิตกับท่าน 7
น้องก่อนน้อง
เสี่ยงดวง
เฮ้ยสงสารเจ้าของวันเกิดหน่อย จะไปตัดสักหน่อย
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ย
สองอันแล้วมึง
ก็ได้กลับมาเล่นเกมเหมือนเดิมนะ
อีเหี้ย
Double 6
เฮ้ยใครยันนอน
9
เฮ้ย
ตาฉันแล้ว
อะไรอะ อะไรเดี๋ยว
10ใช้การป้องกันไหมไม่นะ
แตงคอคนที่กัด
ทุย
เยี่ยม
เขาบ้านแหลกกากสุดแพ้เราตลอดเลย
6
เติ้ลเลยเหรอ สีแดงไอ้ปั้นอะ
คือตอนนี้ครับผมคิดว่าเราต้องกันเกาะครับเพื่อไม่ให้ไอ้โอมมันทำการยึดเกาะไปนะครับ
4ขอพลังมาเวลจงสถิตกับท่าน
ตาใครอะ
9
สีแดงครับสีแดงคือ
ตาฉันแล้ว
สีแดง
9
เด็กคิวครับประเทศวันซีวันไปแล้วครับ
เจ้าสิบ
ไม่ผิดเกมครับผิดเกม
ใช้การป้องกันไหมไม่นะ
ป้าไปเป็นนักพากย์ไป ไม่เป็นนักพากย์อะ
6
เขาปั้นไม่ไปเป็นนักพากย์เลยนะ
กันก่อนได้นะครับ เป็นฝีมือของป้าเนคนที่เก่งที่สุดในเกมเศรษฐีครับ
ทุย ลองจากสีน้ำเงิน
8
นอกจากสีเหลืองด้วย ใช่เยี่ยมแตกต่างคนเดียว
เย่บิน
นี่เขาปั้นให้เลย แลบลิ้นให้เลย
11
โอ้ก็ตก
ตาฉันแล้ว
ช่างเป็นโอกาสที่น่าเสียดาย
เอ็กออก
10
เอ็กซ์นะครับเอ็กซ์ครับพี่
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว กี่นาทีแล้วเนี่ยอัดกี่นาที อัด10 นาทีแล้วนี่
7
ตัดเวลา
5
เดี๋ยวตบ
พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว
ปั้นขอตบหน่อย
อ้าว
ลาก่อยลาก่อยลาก่อย